เพื่อขอให้คุณออกไปจากชีวิตน้องชายผม แล้วก็ไม่ต้องกลับมาให้เขาเห็นหน้าอีก1 ล้านพอไหม คุณอาจจะคิดว่า1 ล้านมันน้อยไป สำหรับการเป็นสะใภ้มหาเศรษฐี อ่ะ งั้นผมเพิ่มให้คุณอีก1 ล้านนะ เป็น2 ล้าน คุณเอาเช็คไปขึ้นเงินได้ทันที วันนี้เลยนะ พอใจหรือยัง